สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาสอนทำทรงผมให้ทรงผมนี้มันยาวขึ้นนะคะ ทุกคนมันทำได้จริงนะ แบบว่ามันจะยาวแบบยาวมากๆเลยทุกคนอยากจะให้ยาวเท่าไหนก็ได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นยังไงก็มาดูกันเลยค่ะ ก็คือขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกคนใช้ทรงผมนี้นะ เราไม่แน่ใจนะทุกคนว่าทรงผมทรงอื่นจะทำได้ไหม แต่ก็ ทุกคนใครที่ทำทรงอื่นแล้วมันได้ก็คอมเมนต์มาบอกแป้งกันได้นะคะ แบ่งปันความรู้นะคะทุกคน หลังจากนั้นก็กดเมนูก่อนนะ พอกดเมนูปุ๊บก็ให้กดมาที่ไอเทมด้านล่างนะทุกคน หลังจากนั้นก็กดคำว่า เป็นอันแรกนะคะ แล้วก็กดคำว่า อค่ะ ทุกคนเห็นไหมมีคำว่า อ เป็นตัวสีม่วงๆนะคะ เครื่องบินมาอีกแล้ว พอเราติ๊กถูกคำว่า อ เสร็จนะคะ ให้เราติ๊กถูกให้เป็นคูณ 5 ตรงนี้ค่ะ พอเรากดคูณ 5 เสร็จนะคะ ให้เรากดมาที่เหลืองๆตรงนี้ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราหันข้างให้ก่อนนะทุกคน คลิปนี้ก็อาจจะมีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน เพราะว่ามีเครื่องบินมีเสียงนกเสียงอะไรก็ ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอเรากดให้มันเป็นแบบนี้แล้วทุกคนก็แบบไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมหน้าตามันแปลกๆแบบหน้ายาวแบบหน้ายาวมากอะไรแบบนี้ ทุกคนก็อย่าเพิ่งไปสนใจนะคะ เรามาสนใจที่ผมก่อนเดี๋ยวเราจะหาวิธีแก้ให้นะทุกคน เห็นไหมผมมันก็จะยาวๆแบบนี้เลยนะทุกคนก็คือแบบมันก็จะมีความแปลกๆนิดนึงนะแต่ว่าเรามีวิธีแก้ให้มันแบบ ให้มันเขาเรียกไงนะให้มันหน้ากลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่ว่าผมยาวนะคะเฮ้ยเหมือนกุ้งเลยเมื่อกี้เนี่ยเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เห็นไหมทุกคนก็แบบหมุนแล้วคือผมมันก็จะสะบัดสะบัดนะคะ โอเคค่ะ ส่วนขั้นตอนต่อไปนะคะ กดเมนูอีกรอบค่ะ แล้วก็กดอันแรกนะคะทุกคนตรงนี้ หลังจากนั้นพอเรากดเสร็จให้เอาติ๊กถูกตรงนี้ออกไปนะคะทุกคน พอเราเอาติ๊กถูกออกเสร็จนะคะ เราก็กดออกได้เลย ให้เราเอาติ๊กถูกออกก่อนนะ ออกเสร็จปุ๊บ ให้เราไปเปลี่ยนเสื้อค่ะทุกคนแบบเข้าไปในบ้านนะ จะเอาบ้านหลังไหนก็ได้ แต่ว่าให้มีที่อะไรนะ ที่เปลี่ยนเสื้อทุกคน เราก็เข้าไปเปลี่ยนเสื้อเลยนะ วงสีชมพู เสื้อตัวไหนก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลยค่ะ แต่ว่าเราจะเอาเป็นเสื้อตัว ตัวนี้ไม่เอา ตัวนี้แล้วกันนะ คือแบบเหมือนพี่อายเลยเห็นไหมทุกคน ใครที่เคยดู TikTok ก็อาจจะเห็นพี่อายผ่านๆนะคะ ก็จะเป็นแบบเป็นผู้หญิงที่มีหน้าม้าแล้วก็แบบเป็นคนที่เป็นผู้หญิงที่จะมีหน้าม้าแล้วก็เป็นผมยาวๆแบบนี้นะทุกคน เพราะว่าพี่อายนี่ไว้ผมยาวนะคะ แล้วก็คือการแต่งตัวก็แบบแต่งตัวมาแบบนี้เลยอะเห็นไหมเหมือนพี่อายจริงๆเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปสอน การทำผมยาวนะคะ ซึ่งทรงผมมันอาจจะแบบมีเบี้ยวๆนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน ถ้าใครมีวิธีให้ทรงผมมันแบบตรงๆได้ก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้แป้งด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน